ต้นหอมเดือดแทนเพื่อนโผล่คอมเมนต์กลางไลฟ์สดของดีเจมะตูม ในช่วงบ่ายของวันที่ 4 กุมภาพันธ์ ดีเจมะตูมเตชิน ได้ออกมาไลฟ์สดชี้แจงถึงดราม่าทั้งหมดที่เกิดขึ้นเป็นครั้งแรก หลังเข้ารับการรักษาตัวจากโรคโควิด-19 โดยมะตูมได้เล่าเหตุการณ์ทุกอย่างที่เกิดขึ้นในคืนที่ตนเองจัดงานวันเกิดที่ห้องอาหารของโรงแรมหรูให้ฟัง ซึ่งไลฟ์สดนี้ได้มีคนเข้ามาชมมากกว่า 15,000 คน มีทั้งวิพากษ์วิจารณ์ถึงประเด็นต่างๆที่เกิดขึ้น รวมถึงการส่งกำลังใจให้มะตูม โดยบอกว่าผิดแต่ยอมรับผิดแบบตรงๆ ก็พร้อมจะให้อภัย อีกทั้งในไลฟ์สดนี้ได้มีดีเจต้นหอมศกุนตลาเข้ามาร่วมชม พร้อมแสดงความคิดเห็นด้วย โดยต้นหอมที่ดูไลฟ์อยู่นั้นก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ว่า มึงก็ตั้งใจฟังสิคะ มึงจะได้ไม่งง เขาบอกว่าเขากินเหล้าในห้อง อนุทินบอกเขาไม่มีเหล้าที่ดาดฟ้า เนี่ยไม่ฟังแล้วก็รีบโพสต์ โอ๊ย ใครห้ามน้ำตาได้วะ ขอขอบคุณข้อมูลจากไทยรัฐ